Enjoywoolife วันนี้กับ No Sequence อร่อยไม่ลับฉบับทำเองก็ได้
สวัสดีค่ะ Enjoywoolife วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆยามเช้าที่เราหิว คว้ามาในตู้เย็นมีอะไรก็มา จัดเป็นอาหารมื้อนี้ ให้ทานกันง่ายๆ นี่คือไส้กรอกที่เหลืออยู่ในตู้เย็น นี่คือผักสลัดสักอย่างสองอย่างนะคะ ตอนนี้มีใบหยิกกับใบตง อ่า แล้วก็ซอสพริก เผ็ดน้อย แล้วก็สเปซรสแฮมไก่ นี่ โอเค แล้วก็ขนมปังที่เหลือนั่นเอง วันนี้เราจะประกบสองอย่างเป็นสอง texture นะ ก็คือตัวของโฮลวีตเนื้อละเอียด แล้วก็ตัวบัตเตอร์สกอตเพิ่มความหวานหอมมันจากเนย แล้วก็คาราเมลที่ผสมอยู่ในขนมปัง เอาสองอย่างมารวมกันประกบ ปัง โอเค ไปทำกันเลย เราก็เริ่มจากการทำไส้กรอกเนี้ย บางคนอยากจะทานเป็นแบบซอยชิ้นเล็กๆ แต่เราเป็นคนชอบคำใหญ่ก็จะผ่า นี่ ผ่าแบบนี้ ผ่ากลางให้มันแหวก เป็นชิ้นแบบแบะออกมา ฟืบ แค่นี้เข้าไมโครเวฟ ปึ๊บ ไป ก็ใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ไม่ถึงสิบวินะ แล้วก็ให้พอร้อน ทีนี้ระหว่างรอเราก็จะมาทำน้ำสเปรดเพื่อทาบนขนมปัง โดยใช้ให้ออกรสแบบคล้ายๆกับ Thousand Island เล็กๆกันเนาะ ที่มีเปรี้ยวเผ็ด แต่เราเพิ่มความเผ็ดแบบไทยเนาะ เผ็ดแบบไทยเล็กน้อย มีความเปรี้ยวหวาน นี่ ใส่เข้าไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตัวของแฮมไก่สเปรด แม่โบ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  จัดไป ใส่ผสมสักเล็กน้อย ใครชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย โอเค เสร็จพอดี วางก่อนนะจ๊ะ ทีนี้เราก็เอามาคน แค่นี้เองของเราง่ายๆ อันนี้ต่อหนึ่งคู่ขนมปังนะ นี่ ถ้าชอบมะนาวหน่อยก็บีบอ่อนๆให้มีความสดชื่นเล็กน้อยค่ะ นี่ ชิป ปุ๊บ นี่คือสไตล์ที่เรากินนะ อ่า ใครชอบทานสไตล์อื่นก็แนะนำกันมาได้ ปี๊บ เนี่ย ท้องเสียไหมเหรอ <laughs> ก็เป็นแบบนี้ค่ะ อืม อีกอย่างหนึ่ง น่าลืม พริกไทย เราชอบใส่พริกไทย ก็ พริกไทย ปุ๊บ เข้าไป เล็กน้อย ให้พอมีกลิ่น อืม กลิ่นฟินฟิน นี่ครับ สเปซแค่นี้เอง ถ้าใครชอบ เยิ้มๆเนาะก็ใส่เพิ่มได้นะครับ พวกสเปรดหรือว่าพวก เอ่อ ซอสพริกเนาะ แต่เราอะชอบทานแบบ เล็กๆให้พอมีรสชาติ วับวับวับ มาแล้วจ้ะ โอ้โห สองเหมือนได้สี่เนาะ เดี๋ยวเราจะวางแพรโป๊ะเข้าไปง่ายมาก เริ่มจากขนมปังของเรา ก็จะ สไตล์เราคือยุ่งๆหน่อยนะ ไม่มีซีเควนซ์ เรียงไป ตามด้วย นี่คือบัตเตอร์สกอต มีความหวานความหอมของเนยของ เนื้อละเอียดแล้วก็คาราเมล นี่จ้ะ texture ของเขาจะ ปึ้ง น้องนุ่มเนียน อันนี้ชอบมากกินเปล่าๆก็ได้ อ่า แต่วันนี้เรามาเอา สาระอาหารซะหน่อย สู้เขา สู้เขาน้อง จัดมา ปุ๊บ อาจจะ ทาแบบนี้นะ เราเป็นคนชอบพอแค่มีกลิ่นนะ ไม่ชอบแบบฉ่ำ วางไป ชั้นแรก ว้าว ว้าว วางไป พอมีรส ครับ เพื่อจะไม่ให้แฉะ จากนั้น <coughs> เราใช้ ฉีกเอานะ ไม่ชอบหั่น รู้สึกมันได้ความสด ผักก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ส่วนใหญ่ผักสลัดใส่ได้หมดเนาะ หรือว่าใครที่ชอบใส่พวกหัวหอม ใหญ่อะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้ แค่นี้เอง แล้วเราก็เอาอันนี้ไขว้ประกบ แล้วเราก็ ประกบลงไป นี่คือสไตล์เรา ฮ่า แซนด์วิช no sequence กับ enjoywoolife ว้าว อือหือ อือหือ อร่อยมาก ลองทานดูสิ อืม ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อืม